เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเบิ่งกันแน่บรรยากาศของท่านนายกลงพื้นที่ที่จังหวัดหนองคายค่ะ เพิ่นได้ลงพื้นที่ไปนะคะติดตามเรื่องของปัญหาการส่งออกนะคะโดยเฉพาะเรื่องของ ปัญหาของ One Stop Service นะคะเป็นเรื่องของการส่งออกระหว่างไทยลาวและก็จีนนะคะเพิ่นบอกว่าขอให้ขจัดปัญหาด้านเอกสารลดขั้นตอนลดระยะเวลานำนะคะและก็การนำเข้าส่งออกให้น้อยลงโดยรัฐบาลพร้อมที่จะสนับสนุนเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของอุตสาหกรรมให้เดินหน้าไปพร้อมๆกันและก็กระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจให้เติบโตหลายยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ
ครับ
นี่ก็คือบรรยากาศอยู่ที่ห้องประชุมนะคะนาคราชนะคะสำนักงานศุลกากรหนองคายตำบลหนองกอมเกาะอำเภอเมืองหนองคายนะคะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมด้วยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและก็คณะนะคะเพิ่นได้มีการหารือกันนะคะกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนในจังหวัดหนองคายซึ่งการนำโดยนายราชันสุนหัวนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเพิ่นก็ได้ติดตามเรื่องของประเด็นปัญหาการส่งออกขั้นตอนพิธีการของศุลกากรการค้าชายแดน
ครับ
และการพัฒนาเรื่องของ One Stop Service นะคะระหว่างประเทศไทยลาวจีนนะคะซึ่งเมื่อครั้งที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ที่หนองคายเมื่อวันที่9กันยายน 2566 ที่ผ่านมานะคะภาคเอกชนในจังหวัดหนองคาย
ครับ
ได้ขอให้นายกรัฐมนตรีผลักดันให้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยการแก้ระเบียบกฎหมายที่ยังคงเป็นปัญหาอุปสรรคและก็เร่งดำเนินการเรื่องของนะคะการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวหนองคายเวียงจันทน์แห่งที่2ให้แล้วเสร็จพร้อมกับการก่อสร้าง รถไฟทางคูขอนแก่นหนองคายนั่นนะคะนี่คือ2ประเด็นที่มีการนำเสนอในช่วงเดือนกันยายนซึ่งในเรื่องนี้ค่ะทางนายกรัฐมนตรีเพิ่นบอกว่าเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2566 คณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติอนุมัติดำเนินโครงการก่อสร้างรถไฟทางคูช่วงขอนแก่นหนองคายวงเงินนะคะ 29,748 ล้านบาทซึ่งเพิ่นเองค่ะได้มีการเร่งรัดให้แล้วเสร็จสามารถเปิดให้บริการประชาชนได้ในปี 2570 นะคะส่วนเรื่องที่ต้องมีการแก้ไขเร่งด่วนนั่นก็คือเรื่องของการพัฒนาเรื่องของระบบ One Stop Service นะคะถ้าหากเข้ามีการทุ่มงบเรื่องของการคมนาคมไปเป็นจำนวนมากสร้างสะพานและก็รถไฟทางคูไปแล้วแต่มาติดปัญหาเรื่องของความบ่สะดวกสบายในการที่จะส่งออกมันก็จะเกิดความเสียหายหลายนะคะก็ขอให้ทางกรมศุลกากรและก็จังหวัดหนองคายเร่งดำเนินการเรื่องนี้นำนะคะและก็ขอให้ขจัดปัญหาเรื่องของเอกสารนะคะเพราะว่ามันจะ
อืม ครับ
ลดเรื่องของขั้นตอน ลดเรื่องของเวลา และก็การนำเข้าส่งออกนี่คือให้น้อยลงถ้าติดขัดหม่องใดก็ขอให้บอกเลย
ครับ
นี่คือท่านนายกเพิ่นนั่งหัวโต๊ะและเพิ่นก็เว้าแบบนี้เลยนะคะ
ครับ
ในส่วนของเรื่องการท่องเที่ยวค่ะ ทางรัฐบาลก็มีนโยบายสนับสนุนนะคะ เมืองรองอยู่แล้ว ซึ่งหนองคายก็เป็นจังหวัดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ตอนนี้คนกำลังไหลมาเที่ยวงานประเพณีออกพรรษาและก็บุญบั้งไฟนะคะ บั้งไฟพญานาคโลกกันหลายแฮง
ครับ
ทั้งนายกเองเพิ่นก็อยากจะให้ขยายเรื่องของงานประเพณีระดับโลกแบบนี้ ไปทางจังหวัดอื่นๆนำ อยากให้ทางจังหวัดประสานความร่วมมือกับทางพาณิชย์และก็ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดปฏิทินกิจกรรม และก็ประชาสัมพันธ์ว่ามีอีเวนต์ในจังหวัดนะคะอยู่ทุกเดือน และก็กระตุ้นการท่องเที่ยวการใช้จ่ายเศรษฐกิจจะได้เติบโตหลายยิ่งขึ้น ซึ่งเพิ่นก็ตั้งใจที่จะสนับสนุนเรื่องของอุตสาหกรรมนำ ซึ่งทางนายกเองเพิ่นก็มีแผนที่จะเชิญทูตพาณิชย์ประเทศต่างๆ มาเฮ็ดธุรกิจค้าขายเชิงรุกให้หลายขึ้น และก็อยากให้ทุกๆคนมั่นใจว่าประเทศไทยมีศักยภาพ หากเจอปัญหาก็ขอให้ซอยกันแก้ไขนะคะ ซอยกันนะคะทำลายนะคะทลายกำแพงปัญหาอุปสรรคและประเทศของเฮาก็จะเดินหน้าต่อไปนั่นเอง